ในที่สุดการพิจารณาคดีของแรปเปอร์ดัง Sean Diddy Combs ก็ได้มาถึงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นในระหว่างการพิจารณาคดีบ้าง Cassie Ventura เผชิญการซักถามอย่างเข้มข้นในวันนี้ในคดีของ Sean Diddy Combs นี่คือประเด็นสำคัญจากวันที่ 2 ของคำให้การของเธอหลังจากถูกสอบสวนอย่างหนักหน่วงเป็นเวลาเกือบ 9 ชั่วโมงในช่วง 2 วัน CassieVentura เสร็จสิ้นการตอบคำถามโดยตรงจากอัยการแล้ว ต่อไปคือการซักค้านจากทีมทนายความของ Sean Diddy Combs จากคำให้การของเธอเมื่อวันก่อน ในวันพุธ นักร้องป๊อปวัย 38 ปีที่กำลังตั้งครรภ์ได้เล่ารายละเอียดที่น่าสะเทือนใจเกี่ยวกับเหตุการณ์หลังจากการถูกทำร้ายในโรงแรมที่ลอสแองเจลิสในปี 2016 แสดงหลักฐานภาพของการถูกทำร้ายที่ถูกกล่าวหาอื่นๆ ยอมรับว่าเธอตกลงยุติคดีแพ่งด้วยเงิน 20 ล้านดอลลาร์ และอธิบายต่อคณะลูกขุนว่าทำไมเธอถึงตัดสินใจออกมาพูดในวันนี้ ฉันแบกรับสิ่งนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว เธอกล่าว ฉันแบกรับความอับอาย ความรู้สึกผิด การที่ฉันถูกชักจูงให้ปฏิบัติต่อผู้คน ราวกับว่าเขาเป็นสิ่งของที่ใช้แล้วทิ้ง สิ่งที่ถูกต้องมันก็ถูกต้อง แต่สิ่งที่ผิดก็คือสิ่งที่ผิด ฉันมาที่นี่เพื่อทำในสิ่งที่ถูกต้อง เวนทูราเป็นพยานหลักของฝ่ายโจทก์ และคำให้การของเธอมีความสำคัญต่อการกล่าวหาต่อเจ้าพ่อฮิปฮอป โคมส์ปฏิเสธข้อกล่าวหาความผิดฐานสมรู้ร่วมคิดในคดีฉ้อโกง การค้ามนุษย์ การค้าประเวณี และการขนส่งเพื่อการค้าประเวณี หากเขาถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง เขาอาจเผชิญโทษจำคุกตลอดชีวิตเลยทีเดียว อัยการระบุว่าโคมส์และกลุ่มคนใกล้ชิดของเขาใช้การข่มขู่ ความรุนแรง ยาเสพติด การติดสินบน การวางเพลิง การลักพาตัว และการโกหก เพื่อบีบบังคับเวนทูราและผู้หญิงอีกคนให้เข้าร่วมปาร์ตี้ที่มีการใช้ยาเสพติด ซึ่งรู้จักกันในชื่อ Freak Off และเพื่อปกป้องชื่อเสียงของโคมส์ ฝ่ายจำเลยยอมรับว่าโคมส์เคยใช้ความรุนแรงกับแฟนเก่า และมีวิถีชีวิตทางเพศที่แตกต่าง อย่างไรก็ตาม พวกเขากล่าวว่าผู้หญิงเหล่านั้นยินยอมต่อการจัดการทางเพศเหล่านี้ และชี้ว่าเขาถูกตั้งข้อหาฐานฉ้อโกงและค้ามนุษย์ ไม่ใช่ความรุนแรงในครอบครัว นี่คือประเด็นสำคัญจากคำให้การในวันพุธ เวนทูราพูดคุยกับตำรวจหลังจากถูกทำร้ายในโรงแรมปี 2016 หลักฐานสำคัญในคดีนี้คือวิดีโอกล้องวงจรปิดที่แสดงภาพโคมส์ทำร้ายเวนทูราในโรงแรมที่ลอสแอนเจลิสในเดือนมีนาคมปี 2016 และในวันพุธ เวนทูราได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นทันทีหลังเหตุการณ์ เธอบอกว่าเธอออกจากโรงแรมและนั่งรถอูเบอร์กลับบ้านขณะที่โคมส์ส่งข้อความหาเธอหลายครั้งเช่น โทรหาฉัน ฉันมีลูก6คน และอ้างว่าเขากำลังถูกจับ ตามข้อความที่อ่านในศาล ฉันมีตาช้ำและปากบวม คุณป่วยที่คิดว่าการทำแบบนั้นมันไม่เป็นไร กรุณาอยู่ห่างจากฉัน เธอเขียนในข้อความหนึ่ง ถ้าเธอไม่รับโทรศัพท์ เธอจะไม่ได้ยินเสียงฉันอีก เขาตอบ เพื่อนของเวนทูราโทรแจ้งตำรวจ และเวนทูราได้พูดคุยกับตำรวจ แต่เธอยังไม่พร้อมที่จะระบุชื่อโคมส์ เธอให้การในตอนนั้น ฉันไม่อยากทำร้ายเขาแบบนั้น มันมีเรื่องหนักหนามากเกินไป เธอกล่าว และนี่คือวิดีโอการทำร้ายร่างกายที่ถูกเผยแพร่ครั้งแรกโดย CNN เมื่อปีที่แล้ว คณะลูกขุนได้ดูวิดีโอกล้องวงจรปิดของเหตุการณ์นี้อย่างน้อย 6 ครั้ง เวนทูราได้เล่าถึงบาดแผลพร้อมภาพถ่ายและรอยแผลเป็น เวนทูรากล่าวว่าเธอได้รับบาดเจ็บและปัญหาสุขภาพจิตจากฟรีออกส์และการถูกโคมส์ทำร้าย คณะลูกขุนได้เห็นบาดแผลบางส่วนผ่านภาพถ่ายและรอยแผลเป็นที่คิ้ว คณะลูกขุนได้ดูภาพเซลฟี่2ภาพของเวนทูราที่เธอบอกว่าถ่ายในรถอูเบอร์ระหว่างกลับจากโรงแรมในเดือนมีนาคมปี 2016 เธอมีปากบวมและสวมแว่นกันแดด เพราะฉันมีตาช้ำอยู่ภายใต้แว่น เธอให้การ การทำร้ายในโรงแรมเกิดขึ้นก่อนที่เวนทูราจะต้องไปร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์ The Perfect Match อัยการแสดงภาพเวนทูราในชุดราตรีและสวมแว่นกันแดดขนาดใหญ่ที่เธอบอกว่าใช้ปกปิดตาที่ช้ำ และแสดงภาพเวนทูรากับโคมส์ในงานนั้น ซึ่งบาดแผลบางส่วนยังมองเห็นได้ ฉันมีรอยช้ำบนร่างกายที่การแต่งหน้าก็ยังไม่สามารถปกปิดมันได้ทั้งหมด เวนทูราให้การ ฉันแต่งหน้าค่อนข้างหนา นอกจากนี้ เวนทูราแสดงรอยแผลเป็นที่คิ้วให้คณะลูกขุนเห็น ซึ่งเธอบอกว่าเกิดจากการที่โคมส์ผลักเธอลงบนมุมเตียงในปี 2013 เธอส่งภาพบาดแผลนั้นให้กับโคมส์ในวันนั้นพร้อมกับข้อความว่า เพื่อให้คุณจำได้ คณะลูกขุนยังเห็นภาพแผลและการบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในเดือนธันวาคมปี 2011 และภาพเวนทูราที่มีตาช้ำ ซึ่งส่วนใหญ่จะถูกปกปิดด้วยแว่นกันแดดในจาเมกาในปี 2013 หรือ 2014 Freak Offs และยาที่เธอใช้เพื่อให้ทนต่อเหตุการณ์เหล่านั้นทำให้เธอมีปัญหาทางเดินอาหาร แผลในปากและติดเชื้อทางเดินปัสสาวะบ่อยครั้ง เธอให้การเธอต้องพึ่งพิงยาโอปิออยด์เป็นอย่างหนักในช่วงที่มีความสัมพันธ์ และเข้ารับการบำบัดเธอให้การ เธอต้องพึ่งพายาโอปิออยด์เป็นอย่างหนัก ในปี 2023 เธอมีอาการย้อนนึกถึงเหตุการณ์ที่รุนแรงและรู้สึกอยากฆ่าตัวตาย เธอให้การว่าเธอพยายามเดินเข้าไปกลางถนน แต่สามีของเธอได้หยุดเธอไว้ เธอเล่าไปด้วยน้ำตาที่คลอ คดีนี้ถูกตกลงยุติด้วยเงิน 20 ล้านดอลลาร์ เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน ปี 2023 เวนทูรายื่นฟ้องคดีที่สร้างความสั่นสะเทือนต่อโคมส์ โดยกล่าวหาว่าเขาทำร้ายร่างกายข่มขืน และค้ามนุษย์ทางเพศกับเธอ โคมส์ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และทั้งสองได้ตกลงยุติคดีในวันถัดมา แต่คดีของเธอได้นำไปสู่การฟ้องร้องคดีแพ่งอื่นๆต่อโคมส์ในข้อหาการกระทำผิด ในศาลเมื่อวันพุธ เธอกล่าวว่าการตกลงยุติคดีมีมูลค่า 20 ล้านดอลลาร์ ก่อนหน้านั้นในปีเดียวกัน เวนทูราเขียนหนังสือเกี่ยวกับประสบการณ์ของเธอกับโคมส์ ส่งให้โคมส์ผ่านทนายความและบอกเขาสามารถซื้อลิขสิทธิ์ได้ในราคา 30 ล้านดอลลาร์ ฉันต้องการได้รับค่าชดเชยสำหรับเวลาและความเจ็บปวดที่ฉันได้รับในระยะเวลาหลายปีที่ฉันต้องเยียวยาชีวิตของตัวเอง เธอกล่าว จำนวนเงิน 8 หลักนี้น่าจะเป็นประเด็นสำคัญที่ฝ่ายจำเลยใช้เพื่อตั้งคำถามถึงแรงจูงใจของเวนทูราในการแถลงการเปิดเผยคดี ทนายความฝ่ายจำเลย โทนี่ กาลบอส ระบุว่าผู้กล่าวหาบางคนไปหาทนายความคดีแพ่งเพื่อหวังเงินแทนที่จะแจ้งตำรวจ เวนทูราบอกว่าเธอต่อสู้กลับบ้างในบางครั้ง แม้ว่าเวนทูราจะไม่ต่อสู้กลับโคมส์ในเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายในโรงแรมปี 2016 เธอให้การว่ามีบางครั้งที่เธอก็ต่อสู้ โดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้นของความสัมพันธ์ ฉันเรียนรู้ว่าการต่อสู้กลับอาจทำให้การต่อสู้รุนแรงขึ้น และทำให้สถานการณ์แย่ลงสำหรับตัวเอง เธอกล่าว การต่อสู้กลับจะทำให้เขารุนแรงขึ้น แข็งแกร่งขึ้น และต้องการผลักฉันให้หนักขึ้นในสถานการณ์นั้น เวนทูรากล่าว เธอให้การว่ามีบางครั้งที่เธอเป็นฝ่ายเริ่มต่อสู้ทางกายภาพกับโคมส์ แต่เธอไม่เคยเห็นบาดแผลบนตัวเขาหลังจากนั้น หลังงานปาร์ตี้ที่คลับในลอสแองเจลิส โคมส์เรียกเธอว่า สลัด หรือ bitch เมื่ออยู่ในรถ และเธอที่เมาก็ได้ชกหน้าเขา เธอกล่าว จากนั้นโคมส์ตีเธอและกระทืบหน้าขณะที่เธอนอนอยู่บนพื้นรถ เธอให้การ เธอพยายามหนี แต่ทีมรักษาความปลอดภัยของโคมส์ตามจับเธอและพากลับเข้าบ้าน เธอให้การ ฉันดูไม่เป็นตัวของตัวเองเลย มีรอย นู่นนี่นั่นเลือดออกบวมไปหมด ฉันดูแย่มาก เธอกล่าว โคมส์บอกกับเธอว่าเธอจะต้องแอบออกจากบ้านและไปกับทีมรักษาความปลอดภัยเพื่อพักที่โรงแรม เธอกล่าวว่าเธอแอบเข้าโรงแรมโดยปกปิดตัวตน เพราะไม่มีใครเห็นฉันในสภาพนั้นได้ และพักที่นั่น1สัปดาห์ เธอกล่าวเพิ่มเติม เวนทูราให้การว่าเธอไม่คิดว่าการพยายามหนีนั้นจะทำให้เธอปลอดภัย ฉันเข้าใจถึงความสามารถของชอน การเข้าถึงอาวุธปืนของเขาและคำข่มขู่ที่เขาทำมาก่อนหน้านั้น เธอกล่าว วิดีโอ Freak Off ถูกใช้เพื่อแบล็กเมลเวนทูรากล่าว โคมส์บันทึกวิดีโอ Freak Off และใช้เพื่อข่มขู่และบีบบังคับเวนทูราตามคำให้การของเธอ ในเหตุการณ์หนึ่งพวกเขาทะเลาะกันที่เทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ และระหว่างเที่ยวบินกลับเขาเล่นวิดีโอ Freak Off ที่เธอคิดว่าถูกลบไปแล้ว เธอให้การ โคมส์บอกเธอว่าเขาจะทำให้ฉันอับอายและปล่อยวิดีโอเหล่านั้น เวนทูรากล่าว ซึ่งเป็นการข่มขู่ที่เขาทำบ่อยครั้ง เมื่อกลับถึงนิวยอร์ก พวกเขาไปทานอาหารเย็นและจากนั้นก็มี Freak Off ตามคำขอของเขา เธอให้การ อะไรก็ตามที่จะทำให้เขาไม่โกรธและไม่ข่มขู่ฉัน ฉันต้องยอมทำ ฉันแค่ไม่อยากรู้สึกกลัวอีกต่อไป เธอให้การ และมันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันทำได้ดี คณะลูกขุนได้ดูภาพจาก Freak Off อัยการแสดงภาพนิ่งที่มีเนื้อหาทางเพศจาก Freak Off ให้เวนทูราและคณะลูกขุนดู แต่ไม่แสดงต่อสื่อและสาธารณชน ลูกขุนผู้หญิงคนหนึ่งได้สูดหายใจลึกและวางมือบนหน้าอกเมื่อภาพปรากฏบนจอ ลูกขุนชายคนหนึ่งมองภาพบนจอและเหมือนจะรีบละสายตา ส่วนลูกขุนชายอีกคนก็จดบันทึก อัยการจัดเตรียมแฟ้มที่มีภาพมากกว่าครึ่งโหลจากวิดีโอ Freak Off ให้ผู้พิพากษาและทนายของโคมส์ ภาพเหล่านี้ไม่ถูกแสดงบนจอที่โต๊ะทนายเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อื่นเห็น เมื่อมีการอ้างถึงภาพของหญิงรับจ้าง โคมส์เอนตัวข้างทนายเพื่อดูภายในแฟ้มให้ชัดขึ้น ผู้พิพากษาปฏิเสธคำขอของสื่อที่ต้องการให้แสดงวิดีโอและภาพที่มีเนื้อหาทางเพศในศาล โดยระบุว่าอาจทำให้ผู้ที่อยู่ในภาพเหล่านั้นได้รับความเจ็บปวดซ้ำเติม เวนทูรากล่าวหาโคมส์ว่าข่มขืน ในเดือนสิงหาคมปี 2018 เวนทูราไปทานอาหารเย็นกับโคมส์ในมาลิบู ซึ่งเธอคิดว่าเป็นการสนทนาเพื่อปิดฉาก เพราะขณะนั้นเธอกำลังคบกับสามีคนปัจจุบัน เธอให้การ โคมส์แสดงท่าทีขี้เล่นและโรแมนติกในมื้อค่ำเธอเล่า และจากนั้นเขาขับรถพาเธอกลับบ้าน บนที่นั่งพยาน เวนทูราเงียบไปนานก่อนจะพูดต่อ แล้วเขาก็ข่มขืนฉันในห้องนั่งเล่นของฉัน เธอกล่าว ฉันจำได้แค่ว่าฉันร้องไห้และพูดว่าไม่ แต่มันเกิดขึ้นเร็วมาก เธอให้การ โคมส์ส่ายหัวปฏิเสธและดันเก้าอี้ถอยจากโต๊ะจำเลย เธอกล่าวว่าเธอมีความสัมพันธ์ทางกายกับโคมส์โดยสมัครใจอีกครั้งหลังจากนั้น เธอและโคมส์มีการติดต่อกันบ้างนับตั้งแต่ยุติความสัมพันธ์ในปี 2018 แต่ไม่มีอะไรที่รุนแรง เธอกล่าว ความสัมพันธ์กับคิสคูดี้ก่อให้เกิดการข่มขู่ เวนทูรากล่าว โคมส์พุ่งเข้าใส่เวนทูราด้วยที่เปิดไวน์ระหว่าง Freak Off ในเดือนธันวาคมปี 2011 เมื่อเขารู้ว่าเธอกำลังคบกับสกอตต์ เมสคูดี้หรือที่รู้จักกันในชื่อแรปเปอร์คิดคูดี้เธอให้การ เธอสามารถหลบหนีออกจากห้องโรงแรมได้ในตอนนั้น แต่เมื่อเธอพูดถึงเรื่องนี้กับโคมส์ที่บ้านของเขาในภายหลัง เขาทำร้ายเธออีกครั้งและข่มขู่ที่จะทำร้ายเธอและคิดคูดี้ เขาบอกฉันเกี่ยวกับวิดีโอที่เขามีและจะปล่อยออกมา และเขาจะทำร้ายสกอตและฉัน เธอกล่าว โดยเสริมว่าวิดีโอที่เขาพูดถึงก็คือวิดีโอ Freak Off เวนทูรากล่าวว่าเธอเลิกกับคิสคูดี้ได้ไม่นานหลังจากนั้น เพื่อปกป้องความปลอดภัยของพวกเขา โคมส์ยังบอกเวนทูราว่ารถของคิดคูดี้จะถูกระเบิดที่หน้าบ้านของเขา ก่อนที่เหตุการณ์จะเกิดขึ้นจริง หลังจากรถของแรปเปอร์ถูกระเบิด โคมส์ เวนทูราและคิดคูดี้ก็ได้มีการพบปะกันที่โซโฮเฮาส์เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเขา เมื่อคิดคูดี้ถามเกี่ยวกับรถของเขา เวนทูราได้ให้การว่าโคมส์ตอบว่ารถอะไร และการประชุมนั้นก็จบลงทันที เวนทูรากล่าวว่าเธอพยายามบอกแม่เกี่ยวกับการถูกทำร้ายร่างกาย เวนทูราได้ให้คำอธิบายที่สะเทือนใจเกี่ยวกับเหตุผล ที่เธอไม่สามารถบอกความจริงเกี่ยวกับการถูกทำร้ายร่างกาย ให้แม่ของเธอฟังได้เป็นเวลานาน หลังจากการถูกทำร้ายครั้งหนึ่ง เธอกล่าวว่าแม่ของเธออ่านคำอธิบายเกี่ยวกับการถูกทำร้ายที่ถูกกล่าวหาทางออนไลน์ ซึ่งไม่มีชื่อของเธอ และติดต่อมาเพื่อถามว่าเกี่ยวข้องกับเธอหรือไม่ ฉันไม่ได้บอกความจริงกับแม่เพราะฉันรู้สึกอาย แต่ฉันก็รู้สึกว่าในตอนนั้น ฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอให้การ ฉันไม่อยากให้แม่ของฉันตกอยู่ในอันตรายจากการรู้เรื่องที่มีความรุนแรงขนาดนั้น ในเดือนธันวาคมปี 2011 หลังจากการถูกทำร้ายอีกครั้ง เธอบอกแม่ของเธอว่านี่เป็นครั้งแรกที่โคมส์ทำร้ายร่างกายของเธอ และเธอไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับ Freak Off ฉันไม่อยากให้แม่เจ็บปวด ฉันยังไม่พร้อมที่จะรับมือ ฉันยังไม่พร้อม และฉันก็กลัวมาก และฉันก็กลัวมาก มันไม่ปกติ เวนทูรากล่าว อะไรที่ไม่ปกติ อัยการผู้ช่วยสหรัฐเอมิลี่ จอห์นสันถาม การที่มีรอยช้ำอยู่ตลอดเวลาโดยคนที่คุณรักและบอกว่าพวกเขารักคุณ เวนทูรากล่าว คุณไม่สามารถอธิบายให้ใครเข้าใจได้ โดยเฉพาะกับแม่ของคุณ สำหรับการพิจารณาคดีก็ยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาคอยติดตามดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ P. Diddy เขาจะถูกตัดสินว่าผิดจริงหรือไม่ สำหรับใครที่ชอบติดตามข่าวฉาวของดาราเซเลบริตี้ดัง ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ